สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุดที่อยุธยานะคะ วันนี้วันเสาร์เราพาเพื่อนๆมาที่อยุธยา
สวัสดีครับ ใช่แล้ว
เจ้าอยากมาไหว้พระตั้งนานแล้วแหละ มีโอกาสพี่จ่อยก็เลยพามาอากาศดีด้วยนะคะ วันนี้ไม่ร้อนนะพอเนาะ
เรามาอยู่ที่
สักการะ
อนุสาวรีย์
ใช่อนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทอง วันนี้มาเราเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากันเยอะเลยนะคะ เขามากันแต่เช้าเลย
ตอนนี้เรามาในทีม
ในทีม
ฟ้า ฟ้าแดง
ผ้าแดง เราไม่ค่อยสามัคคีกันนะวันนี้
<laughs> โอเคครับ ไป
เดี๋ยวมาสักการะพระเจ้าอู่ทองกันก่อนแล้วค่อยเข้าข้างในเนาะ เวลาที่พี่มาจอดรถที่ลานจอดรถที่เดิมนะ ก็จะมีเขามาขายดอกไม้สวยๆอย่างนี้เจ้าชอบมาก ก็ต้องอุดหนุนกันตลอดเลยนะคะ ชาวบ้านเขาทำมาขายเนาะสวยเนาะ ดอกบัว
ไปไปไหว้กัน
แม่ค้าบอกว่า พระเจ้าอู่ทองอ่ะชอบดอกบัว เขาก็เลยทำเป็นช่อดอกบัวมา เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปสักการะพระเจ้าอู่ทองกันนะคะ ไปกัน ซื้อมาคนละช่อเดี๋ยวเราสลับกันนะคะ สลับกันไหว้ เดี๋ยวจะไหว้ก่อนแล้วก็พี่จ่อยตาม ขอฝากตากล้องไว้ก่อนนะคะ หนึ่งช่อ เดี๋ยวเราจะสลับกันไหว้นะคะ โอสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะทิสังโฆ นะโมพุทธยะนิพพาน พี่ตากล้องของเราก็ไปสักการะพระเจ้าอู่ทองนะคะ จริงๆเรามาอยุธยาวัดนี้ก็บ่อยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เคยได้มาสักการะท่านเลยสักครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะทุกคน เราจะไปเดินข้างในกันต่อใช่ไหม
อืม เราจะพาไปไหว้พระเดินออกฝั่งนี้
อ๋อ
มาหน้าฝนนี่ก็อากาศดีเนาะ
ดูสิ เขียวมองไปทางไหนก็เขียว สดชื่น
อืม
เจ้าชอบมาอยุธยาช่วงหน้าฝนนะทุกคน มันไม่ร้อนมาก เดินสบายๆ แต่เราก็มากันแต่เช้า ถ้ามาสายก็กลัวว่าแดดจะร้อนนะ นี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในบริเวณวัดนะคะ วัดพระศรีสรรเพชญ์เนาะ เห็นเจดีย์ด้านหลังจ้ะไหมคะ เจดีย์สามองค์ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เรามาทีไรเราก็จะถ่ายในมุมนี้ให้เพื่อนๆดูทุกครั้งเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะทุกคน
โซนนี้อะไรเนี่ย บึงพระราม แต่นี่จริงๆเคยมาถ่ายรูปหลายรอบแล้วเนาะ
เพราะว่าทุกครั้งที่เรามาเราก็จะมาแวะที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ก่อน
ตัวนี้สระอโนดา ไม่ใช่
<laughs> เปิดน้ำพุด้วยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสระหกเหลี่ยม สำหรับคนไทย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงทางเข้าเจดีย์สามองค์ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกันก่อนแล้วค่อยเข้าไป อย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังนะคะ ก็มีคนกำลังซื้อบัตรทางเข้ากันอยู่ ไป ไปกัน
ชาวไทยกี่บาท ยี่สิบบาท
ใช่ ซื้อบัตรค่ะ
คนไทยคนละสิบบาท
ค่ะ
ต่างประเทศคนละห้าสิบบาท
อ๋อ คนละสิบบาทเอง ค่ะ คนละสิบบาทเท่านั้นเอง มาเที่ยวกันนะทุกคน ไป
คนไทยสิบบาท
คนไทยสิบบาทค่ะ อันนี้ไป มีร่ม มีร่มไว้คอยบริการเวลาฝนตกด้วยนะคะ ดีมากๆ
สังเกตว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะ
สดชื่น เช้าเช้านักท่องเที่ยวมากันเยอะแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้กันก่อนนะทุกคน ไป บรรยากาศกำลังดีเหมาะกับการเดินชมมากเลยนะ เริ่มมีเมฆ แดดก็ยังไม่จัดเพราะว่ายังเช้าอยู่ ตอนนี้ เก้าโมง
ถ่ายรูปสวยมาก
ถ่ายรูปกำลังสวยมาก
มุมเนี้ยเคยเคยถ่ายภาพแล้วไปขึ้น Google Photo คนดูเกือบล้านเนี่ย มุมนี้ นี่นี่นี่กำแพงเนี่ย
ชมนะคะ เพราะว่ารู้สึก
ความยิ่งใหญ่
ถึงความยิ่งใหญ่ของ
ของสมัยนั้นเนาะ
ของเอ่อของสมัยเมื่ออยุธยานะคะ
ตอนที่อยุธยายังรุ่งเรืองเนี่ยกำแพงตัวเนี้ยถ่ายไปขึ้น
ใช่
Google Photo มุมนี้เลย คนดูเยอะมาก เป็นอันดับหนึ่งของที่พี่ทำเลย
สวยงามมากนะคะ มุมนี้พ่อ
เป็นกำแพง
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายให้ได้มุมเยอะๆนะคะ
โซนนี้ก็กำลังบูรณะเนาะ
ใช่
ยังยังมีค้ำยัน
หลังเปิดโควิดมาเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาถ่ายทำแล้วได้บรรยากาศการท่องเที่ยวมากนะคะ ทั้ง
ที่ที่อยู่ข้างหลังที่เดินตามเรามานักท่องเที่ยวเยอะ มารอบที่แล้วเราเดินแบบเหงาๆนะ
ใช่ เดินเหงาๆกันสองคน
วัดพระศรีสรรเพชญครับ ไฮไลท์ของมันก็จะประมาณนี้เนาะ
เห็นเพราะว่าอายุผ่านมานานหลายหลายร้อยปีแล้ว แต่ก็ยังมีความยิ่งใหญ่ความสวยงาม ที่เราสามารถมองเห็นได้นะทุกคน ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแจวกับพี่จ๋อยชอบมาวัดพระศรีสรรเพชญทุกครั้งที่มาอยุธยานะคะ เราเข้ามาทุกรอบเลย
มืดๆฝนจะตกอยู่แล้ววะเนี่ย
ดูสิ อันนั้นน่ะ
เออ
เหมือนกับ
กำแพงนี้ก็เคยถ่ายไว้อยู่
เออ
อลังการมาก สมัยนั้นน่าจะใหญ่มากเนาะวิหารตรงนี้
ยิ่งใหญ่มาก ใช่
วัด นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้
ถ้าเข้าไปได้จะเดินเข้าไปดู เหมือนคราวที่แล้วพี่จ่อยก็เดินเข้าไปดูด้านในอยู่
ไป
ไปกันทุกคน เดินเล่นกันเรื่อยๆนะคะ เดินเข้ามาชมได้แต่ว่าห้ามนั่งแล้วก็ปีนนะคะ
ห้ามปีนป่าย
เพราะว่าอันตรายด้วยแล้ว
นี่ครับ เหมือนจะเป็นโบสถ์หรือวิหาร เออตรงนี้เราไม่เคยเดินขึ้นมาเลยนะ
เหมือนเป็นวิหารเพราะว่าเห็นมีเหมือนเป็นพระพุทธรูป นั่งอยู่นะคะ
เข้ามาดูข้างในนี่ยิ่งใหญ่มาก
เหมือน โบสถ์ขนาดใหญ่เนาะ
เสาใหญ่มากเลย
ใช่ ด้านนี้จะเป็นเหมือนที่ที่ มีพระพุทธรูปตั้งอยู่นะคะ
โซนนี้มองผ่านไปข้างนอกนี่เหมือนแบบ มองสุดสายตาไปเลย
สวยเนาะ เมื่อก่อนที่ มีความสวยงามเนี่ยน่าจะอลังการมาก ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ ขนาดเรามาเห็นตอนนี้เรายังรู้ว่า สวยมาก
เป็นห้องๆเนาะ
ใช่
นี่น่าจะเป็นจุดของพระประธานของโบสถ์
พี่ตากล้องเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ
นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะมากแต่มี
ยังไม่เยอะเพราะยังเช้าอยู่ค่ะ
มีเดิน
แต่ถ้าสายๆบ่ายๆน่าจะเยอะ น่าจะแน่น ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง มาเช้าหน่อยก็เดินสบายๆนะ มีลมด้วยวันนี้
ตอนนี้ยืนพักร้อนกันอยู่นะ <laughs> พักเหนื่อย
มุมนี้จะเป็นมุมที่ลมโกรกดีมาก มาทีไรก็จะมายืนอยู่ตรงนี้ เย็น เย็นดี ลมปะทะหน้า
เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปตรงโซนนี้นะครับ
ไปกันค่ะทุกคน
มาแต่ละรอบเราก็เดินไปหลายๆจุดแหละมันยังไม่ทั่วนะที่เราเดินมาสองสามรอบที่มาเนี่ย
ส่วนใหญ่เราจะเดินเป็นบริเวณรอบๆ แต่เราไม่เคยเข้าข้างใน โบสถ์หรือวิหารนะคะ
เนี่ยตรงนี้
โอเคป่ะ
โซนนี้เราไม่ค่อยได้เข้ามาเดินนะ โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นเสาใช่ไหม
น่าจะเป็นเสาขนาดใหญ่เลยนะ
โอ้โหเสาใหญ่มากแล้วเนี่ย เสาของวิหาร
ทางเข้า แล้วก็เสา สองฝั่ง ข้างหน้าน่าจะเป็นฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่หรือเปล่า
น่าจะเป็นฐานพระประธาน
มีฐาน ว่าน่าจะใช่ค่ะ
รู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่นะครับ
ลมเย็นดีมากเลย <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปสักการะนะคะ ไปไหว้พระใน วิหารมงคลบพิตรกันนะทุกคน ไป
เดี๋ยวเราจะเดินออกจากตรงนี้แล้วนะครับ
ไปกัน
เพราะว่ามันร้อนแล้ว
ใช่ แดดเริ่มแรงแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงเอ่อเจดีย์สามองค์
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินชมไปเรื่อยๆ ตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็ ทะลุออกตรงทางออก
เดินเข้าไปตรงนี้เนาะ
นี่ตรงนี้ ก็ไปทางนะ <laughs> อย่างที่เห็น เวลาจังหวะที่แดดออกก็จะร้อนอยู่นะ
ร้อนไง อากาศมันเริ่มร้อนแล้ว
ใช่ เดินไปก็พักไปก็ได้นะทุกคน
ในร่มมันก็เย็นแหละแต่ออกแดดเนี่ยก็ร้อนอยู่นะ
ใช่อยู่ในร่มไม้ก็มีลม
แดดแจ่มมากเลยวันนี้ ประมาณนี้ครับบรรยากาศ
ด้านหน้าจะเป็นเจดีย์ สามองค์ขนาดใหญ่นะคะ พาเพื่อนๆมาชมใกล้ๆนะคะ
เป็นไฮไลท์ของวัดพระศรีสรรเพชญ์เนาะ เจดีย์วัดพระศรีสรรเพชญ์ตรงนี้
ใช่ ด้านนี้นะคะทุกคน ยิ่งใหญ่มาก ด้านหน้าทางเข้าเนี่ยเขามีร่มให้ด้วยนะถ้ามาสายๆอ่ะใครกลัวร้อนก็ ใช้ร่มได้นะคะร่มคันใหญ่พอสมควร แต่แจ๋วคิดว่าตัวเองมาเช้าไงก็เลยไม่หยิบ
ร้อน
<laughs> พอแดดออกแค่นั้นแหละร้อนเลย
นี่ก็จะเป็นตรงนี้เนาะที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นรูป
เราเองก็มาถ่ายหลายครั้งแล้ว
สีเจดีย์
ช่วงเวลามีงานถ้าเป็นจัดงานกลางคืนก็จะมีแสงไฟอะไรอย่างนี้น่าจะ สวยอลังการมากเลยนะพ่อ เพราะมีเห็นตู้ไฟหรืออะไรมาตั้ง ตรงนี้นะคะทางเข้า
เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระในวิหารมงคลบพิตรกันนะครับ
เริ่มมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะแล้วนะคะ
นี่นะครับแบบจำลองของเมือง ที่เมื่อกี้เราเข้าไปเดินดูกันมา ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยมีเจดีย์ใหญ่ๆสามองค์ แล้วก็มีวิหารที่เกี่ยวข้อง
วิหารใหญ่ๆที่แจ๋วเข้าไปเดินใช่ไหมพ่อ
ใช่ตรงนี้
ตรงเนี้ย อ่า
ประมาณนี้นะ นี่เป็นภาพจำลองของ เอ่อวัดพระศรีสรรเพชญ์เนาะ รูปแบบจำลอง รูปแบบสันนิษฐาน
อืม
ก็จะประมาณนี้นะ น่าจะยิ่งใหญ่มากนะ ตรงนี้เป็นมรดกโลกของยูเนสโก เป็นมรดกโลกเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าสามสี่ ตรงนี้วิหารพระมงคลบพิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกัน ทางขึ้นวิหารก็จะมีบูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ สามารถแลกตังค์ที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะครับ
เราจะไปไหว้พระใหญ่กันนะทุกคน จะก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาแล้ว
จุดไหว้พระอยู่ข้างนอกนะ ไปตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เออ สองฝั่งนี้ก็ได้เราจะให้จุดธูปเทียนตรงข้างนอกไง
ใช่ อันนี้ฝากพี่ตากล้องไว้ก่อนนะคะ ได้ไหว้พระแล้ว สุขใจ
ไปแล้วนะครับเราจะไปหาอะไรกินกันแล้วออกจากวัดแล้วร้อน <laughs> อากาศร้อนนะครับวันนี้ นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาแล้ว
เดี๋ยวรอดูว่าระหว่างทางขากลับพี่จ่อยจะพาไปแวะที่ไหนหรือเปล่านะคะ
ทยอย
จะได้กินของอร่อยอะไรไหมนะ เดี๋ยวมาตามกันต่อนะทุกคน
โน่นนักท่องเที่ยวมาเพียบเลยเดินทางมานะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่เลย
มาเป็นกลุ่มใหญ่คณะคณะเลยนะ
น่าจะฝรั่ง เอาเลยหอยบอสูแล้วฮ้อน
<laughs>
อากาศมันร้อนครับ
ตามมา เนี่ยไปตามร่มเนี่ย
เดินหลบแดดไปดีกว่า ซื้อน้ำกินไหม
ไป
ร้อน
กำลังจะเซไปตรงนั้นแหละ
เออมีโค้กมีอะไรเย็นๆร้อนนะครับอากาศ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ร้อนนะ ดูแดดออกมาโห หน้าไหม้เลย
โอเคหกสิบพอดีเลย
นักท่องเที่ยวมาเพียบเลยทีนี้
ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาติมากันแล้ว
แต่เราจะกลับแล้วนะครับ ซื้อน้ำกัน
เรารีบมาแต่เช้านะแล้วก็เลย เราไหว้พระเสร็จแล้ว ตอนนี้บรรยากาศเริ่มคึกคืน จะขายดีทั้งวันก็น้ำนี่แหละ
โค้กกับน้ำแดงเย็นๆ
ร้อนร้อนต้องกินน้ำดับร้อนนะ
ของที่ระลึกครับโซนนี้
พอดีเต็มก็พอค่ะไม่ต้องเยอะ รู้สึกได้ถึงบรรยากาศการมีเพื่อนเที่ยวนะ ขอบคุณค่ะ
มาช่วงโควิดนี่เงียบกิ๊บเลย
รู้ไหมว่าอยากได้อะไรตามมาตามมาทุกคน
อะไร
อยากได้พัดจังเลย ขายยังไงคะ
เอาเอาอันนึง
เดี๋ยวให้ เอาสีไหนให้พ่อเลือก ให้สิทธิ์เลือก
สีชมพู
เอาสีชมพู <laughs> ยี่สิบบาทจ่ายมา เย็นแม่เย็น
มีพัดลมประจำกาย
อันนี้ใช่ มีแฟน มีแฟน มีแฟนแล้ว <laughs> เย็นเลยทีนี้
เขามาถึงแต่เรากำลังจะออกนะครับ <laughs> เพราะว่าร้อนแล้ว
ร้อนค่ะ ร้อน มันอบอ้าวอ่ะ
สองวันตกทั้งวันเลย
เอาเหรอ
ใช่ที่เนี่ย
อยุธยาฝนดีในกรุงเทพยังไม่ค่อยมีฝนเลย
วันเลยนะตั้งแต่เช้ายันสี่โมงเย็นโอ้โห
ของจริง ใช่หรือเปล่า ใครที่มาเที่ยวก็แวะอุดหนุนกันได้นะคะ ผ้าไทยมีผ้าถุงมีผ้า
โซน ของที่ระลึกเนาะ
เนี่ยไม่แพงนะตัวละร้อยร้อยกว่าบาท ใช่ ไป เราไปกันต่อ
เราจะไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้คุณสวีได้แฟนแล้วโน่
เป็นคน ได้แฟนใหม่
ยี่สิบบาท
น่ารักมาก ยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะทุกคน ขอกินน้ำหน่อย ร้อนมาก เขายังชั่ว
ได้น้ำแดงกับน้ำโค้ก
พี่เขาเล่าให้ฟังนี่อยุธยาฝนตกดีกว่าแถวบ้านเรานะ ฝนดีกว่าแถวปทุม
ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆนะครับช่วง เมื่อกี้ก็กลุ่มใหญ่เลย
ด้านหลังแจ๋วก็จะเป็นทางเข้าไป เดินชมเจดีย์สามองค์
วัดพระศรีสรรเพชญ์
ใช่
นี่เราเดินมาแล้วก็พักมาเรื่อยๆนะเนี่ยทางเดินไปรถเราอยู่นู้นโอ้โหทำไมรู้สึกท้อใจจังเลยวะ
ตอนมาไม่ร้อนไง ตอนมาเดินริ้วๆๆเลย
เดินมาแล้วสะดุดตาภาพนี้ครับ
อืม ใช่
สวยอ่ะ
สวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราว่าจะอุดหนุนภาพตัวนี้นะครับ
ไปประดับที่บ้านนะคะ
สวยนะ
ใครแวะมาเที่ยวก็อุดหนุนพี่เขาได้นะคะทุกคน อยู่ด้านฝั่งทางออก ของวัดพระศรีสรรเพชญนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ภาพเล็กก็มี ภาพกลมๆก็มีนะคะ นี่ แล้วก็เป็นอุดหนุนช่วย งานผลิตภัณฑ์ทำด้วยมือนะคะ โดยฝีมือคนหูหนวก
โอท็อป
เป็นงานโอท็อปนะคะทุกคน เจ้าก็เป็นชอบงาน โอท็อปอยู่แล้วด้วยนะ มีเสน่ห์ โอเคมา
ครับ นี่ได้ภาพแล้วครับ ภาพสวยอ่ะ
ที่สำคัญเราได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์โอท็อปของชาวบ้านด้วยนะคะ งานฝีมือไปะกลับกันทุก
บาย กลับกันแล้วนะครับ
ได้เวลากลับบ้านแล้ว อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะไป
อะไรกินนะครับ เดี๋ยวพาวีไปกิน
เดี๋ยวพี่จอยจะพาไปแวะบ้านสวนใช่ไหมคะ
ไม่เชิงแวะหรอก
หรือว่าเป็น
มันต้องผ่านไปอีกทางหนึ่ง <laughs> คนละทางครับ
อ๋อเหรอตั้งใจพาไปเลย
ใช่ เดี๋ยวพาไปกินของอร่อยอร่อย
โอ้ทัวร์เข้าต่อเนื่องเลยอ่ะ
พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้ารามาธิบดีที่หนึ่ง
เอก็
ออกมาข้างนอกกันแล้วนะครับ
พา เดินชมกันเรียบร้อยแล้วออกมาข้างนอกแล้ว เริ่มหิวแล้วค่ะทุกคนต้องหาอะไรกินแล้ว
ร้อนด้วย เมื่อกี้หมดน้ำไปก็ถังใหญ่
เดี๋ยวพี่จ่อยจะพาไปแวะกินของอร่อยบ้านสวนใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เขาตั้งใจมากนะคะทริปนี้พาเมีย
สำหรับทริปนี้ก็เราก็พามาเดินเที่ยววัดพระศรีสรรเพชญนะ แล้วก็พาเข้าไปไหว้พระแป๊บหนึ่ง แล้วก็ดูบรรยากาศการท่องเที่ยววันนี้นะ
ค่ะการท่องเที่ยวการค้าการขายนะคะ
โอเคโอเคขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะแล้ว อากาศไม่ร้อนมากด้วยหน้าฝนนะทุกคน
ครับ
มีโอกาสก็
มองมองไปทางไหนก็เขียว
เขียวสบายตาสวยมากเลยนะคะ
สบายตา ก็ มาเที่ยวกันนะครับ ไม่ไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถแป๊บเดียว เราขับมาเมื่อเช้าไม่ถึงชั่วโมงนะครับ
ใช่
จากปทุมนะ <laughs> โอเคครับสำหรับทริปนี้ก็ฝากกดไลค์
นี่
กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ไปแล้ว ขอบคุณครับ นักท่องเที่ยวขี่ช้าง